สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคน มื้อนี้แม่ตุ๋ย มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็มีแนวทาง ตำลาวมาให้ เอฟ ซี เพื่อว่าหามี เอฟ ซี บางท่าน ก็มักเล่นตำลาวอยู่เนาะค่ะ พอดีเมื่อวานนี่ มีอาจารย์โทรมาจากไสเพิ่นบ่บอกหม้องอยู่เพิ่นบ่อยาก เอ่ยหม้องว่าเพิ่นอยู่หม้องใด เพิ่นก็โทรมาเมื่อวาน เพิ่นว่าอยาก ให้มาเป็นสะพานบุญให้ เพิ่นว่าตำลาวเพิ่นเข้า สามตัวตรงๆเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยอยากให้เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี เพื่อว่าหา เอฟ ซี บางคนก็มักเล่นตำลาวตำหยัง หลายๆท่านอยู่เนาะค่ะที่มักเล่น ว่าเลข ตำลาวตำหยัง เพิ่นก็มีแนวทางดีๆมาให้ เพิ่นว่าเพิ่น มันเข้าสามตัวก็เลย ก็เลยอยากเอามาให้ทางช่องเรา ถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ ซื้อได้หยังเพื่อว่า เอฟ ซี บางคนก็ชอบอยู่ตำลาวก็ได้ มีหลายๆท่าน ก็มักเล่นมักหยังอยู่ก็เลย จะเอามาให้ เอฟ ซี หามีโชคมีลาภ ก็อาจารย์เพิ่นบ่อยากออกกล้องออกหยัง เพิ่นให้แต่ตัวเลขมาเมื่อวาน ทางช่อง แม่ตุ๋ยก็เลย อยากเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี เพิ่นให้เป็นตำลาวอย่างเดียวเมื่อวานเพิ่นโทรมา ก็เป็นอาจารย์อาจารย์ธรรมจักรชื่อเพิ่นจ้ะ อาจารย์ธรรมจักร มาจากวัดใดบ่รู้เพิ่นบ่เอ่ย เพิ่นให้แต่เป็นตัวเลขมากับเพิ่นบอกชื่อเพิ่น ว่าช่องทางช่อง แม่ตุ๋ยรวยรายวันก็เลยอยากเอามา ถ่ายทำเพื่อว่ามี พี่น้อง เอฟ ซี บางบางท่านบางบางคน ก็อยากชอบเล่น ตำลาวอยู่เนาะค่ะ ก็มีตัวใดแหน่แม่ตุ๋ยก็สิอ่านให้ฟัง มันเป็นเลขหกตัวเนาะค่ะ มีเจ็ดแปดเก้าสามศูนย์ห้า แล้วเพิ่นเพิ่นตัดให้สามตัวก็มีเจ็ดแปดเก้าแปดห้าแปด สองตัวก็แปดเก้า ห้าแปดแปดเจ็ด สามห้าเก้าศูนย์ เบิ้ลแปดแปดเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นของ อาจารย์ธรรมจักร เพิ่นก็บ่บอกว่าอยู่ไสอยู่ไสค่ะเพิ่นบอกชื่อซื่อๆ เพิ่นว่าให้เป็นแต่ตัวเลขมาเด้อว่าซั่นว่า เมื่อวานนี้ค่ะเพิ่นโทรมา ทางช่องก็เลยเอามา เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังสิเอามาลงช่องเพื่อว่า เอฟ ซี มักหรือว่าชอบนำ ก็ ก็หลายอยู่โตอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าหั้น มักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านผ่านเนาะค่ะ ก็อันนี้ก็อยากเอามา ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง เผื่อว่ามีคนมักบางคนก็อาจจะมัก บางคนก็อาจจะมัก บ่มัก บางคนก็ชอบเล่นแต่ หวยรัฐบาลไทยบางคนก็ เล่นทั้งตำลาวทั้ง หวยรัฐบาลไทย ก็เลยเอามาถ่ายทำให้ เอฟ ซี เบิ่ง เพื่อว่า เอฟ ซี จะได้มีแนวทาง อยากซื้ออยากหยัง กับความฝันความหยังมา เปรียบเทียบใส่กันห่ามักห่าชอบน้อค่ะ ก็เลยสิเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี เอามาแอบแบ่งปัน เอฟ ซี เพื่อว่า เอฟ ซี ชอบ เอฟ ซี มัก มื้อแลงก็มีตำลาว มื้อนี้วันที่สิบแปด สิบแปด ก.ค. มื้อนี้ เป็นมื้อวัน เป็นมื้อวันศุกร์วัน ตำลาวออกนี่ล่ะมื้อนี้ก็ได้ สิบแปด ก.ค. หกแปดมื้อนี้เป็นมื้อ เป็นมื้อลาวพัฒนาออกมื้อนี้ค่ะ เพื่อว่า เอฟ ซี มัก เอฟ ซี ชอบ มีตัวใดแหน่แม่ตุ๋ยก็สิ เบิ่งค่ะ มีตัวใดแหน่นี่เด้อค่ะเบิ่งตามนี้เพิ่นให้มาเมื่อวานค่ะ ให้มาเมื่อวานก็มีตามนี้ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะกันพลาดกันลืม ชอบก็ ชอบก็ซื้อบ่ชอบก็ผ่านๆไปค่ะไว้เป็นแนวทาง เพิ่นอยากให้เอามาเป็นสะพานบุญให้ก็เลย เอามาถ่ายทำให้ เอฟ ซี เลยเห็นเห็นกันเนาะค่ะ มีแนวทางดีๆมาฝากจากอาจารย์ธรรมจักรค่ะ เพิ่นบ่อยากออกกล้องเพิ่นว่าเพิ่นก็โทรมาด่วนๆเมื่อวาน ก็เลยเอามานั่นให้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ตำลาวแลงตอนเย็นเย็น แม่ตุ๋ยก็เว้าบ่ค่อยเป็นค่ะ ผิดตกหม้องใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ก็ เพิ่นว่าให้หัดเว้า หัดเว้าดู๋ดู๋เดี๋ยวก็เก่ง ว่าก็ เว้าดู๋แล้วก็ยังบ่ทันเก่งอยู่ <laughs> ก็ไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ ไปเรื่อยเรื่อยไป ค่อยไปเนิบเนิบจั่งซี้ล่ะ เว้าก็บ่เก่งคือเพิ่นดอก เว้าก็ติดติดขัดขัด มื้อนี้แนวทางตำลาว ก็ ไปเล่นฝั่งลาวก่อนค่ะ เพิ่นก็เน้นว่าตำลาวอย่างเดียวนะ ของอาจารย์ธรรมจักร เพิ่นให้เป็นตำลาวอย่างเดียวเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นอันนั้นเบิ่ง ว่ามันเข้า มันเข้าดีอยู่ ก็เลยอยากเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ให้ทางช่องเราลงให้เพื่อเป็นสะพานบุญให้เพิ่น เพื่อว่า มี เอฟ ซี ท่านใดโชคดีจั่งซี้ จะได้ไป ทำบุญช่วยสร้างศาลา สร้างวัดช่วยอาจารย์ธรรมจักรเด้อค่ะ เพิ่นเป็นพระอาจารย์แม่น เพิ่นบ่ออกอยากออกชื่อออกเสียง เพิ่นให้แต่ตัวเลขมา ว่าเพิ่นว่า พากันเอาไปนั่นเอา ให้แต่ตัวเลขว่าซั้นว่า แม่ตุ๋ยก็เลยมา ลงช่อง ลงช่องให้ เอฟ ซี เพื่อว่าเบิ่ง เอฟ ซี บางคนก็มัก เลขกันพื้นบ้านอยู่เนาะค่ะ บางคนก็มัก เดี๋ยวนี้คนก็หันไปพื้นบ้านหลายอยู่ค่ะ ตามเบิ่งเบิ่งอยู่ ผิดตกประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ แม่ตุ๋ยก็ เว้า ติดติดขัดขัดส่ำนี้ล่ะ <laughs> หลงหลงลืมลืมเนาะ อายุก็หลาย เติบหนึ่งแล้ว ก็บ่แม่น อายุน้อยเนาะ บางทีก็เว้าหลงหลงลืมลืม ฝากให้อั่น เอฟ ซี ทุกๆคน เข้ามาเบิ่งช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันแหน่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากช่อง จะได้ยอดวิวขึ้นเร็วๆ เดี๋ยวนี้ก็ ผ่านเกณฑ์แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าหั้ง ยอดวิวมันบ่ทันหลายก็ค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไปเนาะค่ะ เพราะว่าเจ้าของก็เฮ็ดใหม่ ก็ว่าแต่เราใจสู้ เราบ่ถอย ไปเรื่อยเรื่อย เดี๋ยวก็หลายเองนะ ได้ส่ำใดก็ไปเรื่อยเรื่อย ใจเย็นเย็น แบบ บ่ร้อน ได้เท่าใดก็เอา สู้สู้ไป เราแบบว่าเราบ่ถอย เราสู้มันก็ผ่านผ่านไปนะคะ ทุกอย่างว่าแต่เราสู้ มันก็สู้คนบ่ได้ค่ะ ความพยายามอยู่ไส ความ ความอดทนอยู่ไสก็สิได้สิดีเบิดล่ะ ว่าแต่เราใจสู้ เราบ่ถอย เราสู้ต่อไปก็คือ คือดีค่ะ บางคนว่า โอ้ เฮ็ดไปสั่วสิได้ หนูบ่คิดจั่งซั้น หนูค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไป หนูบ่ได้ร้อน ได้ยามใดก็ช่างมันว่า ว่าแต่เราบ่เซา เอาช่องค่ะ เบิ่งโชว์เลขอีกตัวหนึ่งเด้อค่ะ กันพลาดกันลืมจ้ะ เลขอาจารย์ธรรมจักร เพิ่นให้เป็นตำลาวพื้นบ้านเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ ชอบก็ซื้อ บ่ชอบก็ผ่านๆไป อ่า ขอให้ เอฟ ซี ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังเด้อค่ะ ตอนเย็นๆไปตำลาวพื้นบ้านเรา สวัสดีค่ะ